6 อาการของไข้หวัดใหญ่ที่ถ้าคุณเป็นแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีมีอะไรบ้างถ้าคุณยังไม่รู้คุณจะต้องแชร์ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ไปฟังกันเลยครับจากข่าวคุณต้าเอสที่เพิ่งตุยไปหลังจากไปเที่ยวญี่ปุ่นกับครอบครัวเพียง5วันจากไข้หวัดใหญ่และปอดอักเสบถ้าคุณอยู่ในยุค 90 นี่นะครับ F4 เนี่ยดังมากเลยซึ่งต้า S กับ F4 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นแรกของ F4 เลยของโลกใบนี้นะครับแล้วก็ผมก็อยู่ในยุคนั้นพอดีเลยนะเรียกว่าโอ้โหสะเทือนใจมากเลยตอนนี้ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับผมก็เลยขออนุญาตนำเรื่องนี้มาเป็นวิทยาทานให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับคืออย่างนี้ครับทางครอบครัวเขาก็ได้บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วก่อนเดินทางไปญี่ปุ่นดูเหมือนว่านางเอกสาวท่านนี้จะมีอาการอยู่แล้วแต่แน่นอนครับเวลาเราจะไปเที่ยวครอบครัวเราก็ไม่อยากให้ครอบครัวของเราเสียบรรยากาศเราก็เลยฝืนทนไปครับแล้วเขาก็บอกครับหลังจากที่เขาเดินทางไปเที่ยวตามที่ต่างๆแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นหลังจากนั้นเลยครับก็เริ่มอาการทรุดลงจนวันที่1 กุมภาพันธ์เธอก็เลยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและเช้าวันที่2เธอก็ตุยในตอนเช้าครับผมก็ขออนุญาตอีกครั้งนะครับผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเธอด้วยนะและ6อาการที่ควรจะนำไปโรงพยาบาลทันทีมีอะไรบ้างอันแรกเลยคือหายใจลำบากถ้าคุณหายใจเร็วหายใจตื้นหายใจมีเสียงหวีดหรือหายใจลำบากจนหน้าอกบุ๋มลงไปหรือว่าใช้ท้องในการหายใจอันที่2คือสับสนครับไม่รู้สึกตัวหรือว่ามีอาการเผลออันที่3คือถ้าคุณมีอาการอาเจียนอย่างรุนแรงหรือว่าอาเจียนอย่างต่อเนื่องหรือคุณอาจจะไม่สามารถดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารได้เลยอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับอันต่อไปคือถ้าคุณมีไข้สูงมากกว่า39องศาหรือว่าไข้ไม่ลดลงหลังจากรับประทานยาคุณควรจะต้องระวังถ้าคุณมีไข้สูงเกินไปคุณอาจจะถึงขั้นตุยได้เลยนะครับและอันสุดท้ายเลยคืออาการที่แย่ลงทรุดลงพวกอาการที่มันแย่ลงถึงแม้ว่าจะได้รับการรักษาเบื้องต้นแล้วยังไม่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงคุณควรจะต้องรีบไปโรงพยาบาลครับคุณก็อย่าลืมแชร์6อาการนี้ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับจะได้ระวังกันและใครมีความคิดเห็นไงก็คอมเมนต์ลงมาเลยครับ